สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันเสาร์ อากาศวันนี้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่า ท่านเค้าท์ บอกว่าอยากจะมาเก็บเห็ด นี่วันนี้เป้าหมายเราก็คือเห็ดอันนี้ เมืองไทยอ่ะมันคือเห็ดอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่ฟินแลนด์เขาจะเรียกว่า suppilovahvero นี่ ถ้าเจอดอกหนึ่งมันก็จะ เจออีกหลายดอกตามกันมาดู นี่มีเยอะ ช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาว มันก็กำลังจะออกบางที่ก็ยังไม่ออก จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ควรที่จะขึ้นแบบนี้ไง
Ei tätä kanteksia yhtään.
ก๊อกส์ นี่เห็นไหม
Meidän pihassakin on muutama.
แล้วก็นู่น อุ้ยเยอะเหมือนกัน
Tämä on nyt ihan mieletön menestys tää sienikeikka ollut.
นี่ แต่วันนี้จริงๆแล้วมันยังไม่เยอะเท่าไหร่ จริงๆแล้วมันควรจะเยอะกว่านี้ นู่นก็มีนี่ก็มีนี่ดู
Tuolla ylhäällä on muutama
ป่าเห็ด <laughs> สวยดีนะเอาไปทำเห็ดอันนี้เขาไป เอาไปทำราดหน้า ราดหน้ากินก็อร่อยดีมันจะแบบ ถ้าใหม่ๆเลยจะกรุบกรุบกรอบกรอบแบบอร่อยดี
Mitäs sä sitten poimit? Suppiksia.
Älä vielä toi mun paikka.
Ha.
นี่ไปต่อ อันนั้นคือท่านเค้าท์พามาเก็บเห็ดอุ้ย โอ้โห มันก็เยอะเยอะอยู่
Mitäs se olisi lauantai-päivä ilman hirvikärpästä?
คืออะไรอะ แล้วเขาเปลี่ยนเป็นกล้องหน้ายังไง นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเก็บให้ดู นี่เห็นไหมปัง เดี๋ยวนะ วันนี้ไม่หนาว อากาศดีดี อากาศดีดี นี่ ดอกเล็กเอาไป ทำ อุ้ยอ้าว เฮ้ย หัวทิ่ม